โอ้ขั้นแบบไงเลยไปเข้าไปวะเจ้า เอ้ยเดี๋ยว ปีดปึ๊บปีดปีด โอ้ยลงมาข้าวเดียวไงเงือบเลยมึงไงปีนดีนักมั้ยเดี๋ยวปีนบอกมึงนี่เดี๋ยวเบิ้งนี่เด้อ
lightkira channel
สวัสดีทุกคนครับคุณอยู่กับผมพี่ลุงหนึ่ง lightkira Channel ครับโอ้ยชื่อกูมักกะลีนะพี่ลุงหนึ่งเนี่ย <laughs> กับเกมที่ห่างหายกันไปโดนเติบอย่างซาลี่ประเมียนยางพ่อไงโอ้ยเอาไม่เทคแปด <laughs> พ่อไงซาลี่นักส่งของครับผมม่วนหนามาเบิ่งนี่ตดใส่พื้นตดตอนพร้อมเลย <laughs> แลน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 โอ้ยไม่ได้มานานไหนดูดิโอ้ยคันนี้มีอะไรเนี่ยมีอะไรเอ่ยยังไงเฮ้ครับเนี่ยเบิ้งเอ๊ะเครื่องไม้เสดิร์ดของบ่เอาของใส่มับ ง่ายๆส่งยังบันนี่โอเคได้เลยนะเขาส่งมาที่ออฟฟิศนะออฟฟิศนะออฟฟิศ ยกขึ้น <laughs> งาง อึ๊บ โอ้เด้งเป็นป๊อปคอร์นอีกแล้วเขาตอกแตกกันดอกเขาตอกแตก <laughs> ยูโน่เขาตอกแตกสตาร์ทรถครับตรงทางไหนเนาะโอ้บ่ไกลบ่ไกลเอ๊ะข้างหน้ามีอย่างนี้มีวาพอเป็นเส้นๆคือหยังอ่ะเดี๋ยวส่งก่อนเดี๋ยวมาเด้อเอ้ยจะไปทออีกแล้วทออีกแล้ว stop ปอ stop โอเค stop โอ้ยขอโทษครับไป เรียบร้อยเลยหงายไปเลยถึกถอนไปแล้วดกออกครับยกเดี๋ยวจับก่อนเอ้ย ยกขึ้น ของขาของจะ ลม โดดเดี๋ยวส่งสินะนี่พุ่งไปเลยมับเรียบร้อยเย้ เฮ้ย มันง่ายแท้ มันหยังนี่ high score คือมี high score คือหยังครับ เด้อ คืออะไรทำไมมีหมวกด้วย ใช่หมวกเฮ้ย อะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนอะไรครับเนี่ยคุณแพ้วาสันบะ ท่านเด็กโหเรื่องหูแล้วเลย เอาเด็กหมวกมาพร้อมเดี๋ยวโอ้เพิ่งหนาตาโอ้โห
เฮ้ยแม่พอใส่แล้วก็เข้มดีเหมือนกันนี่หว่าเฮ้ยลบเดินบางทั้งนานะเฮ้ยเดี๋ยวรถเฮ้ยรถอีหยังนี่
เดี๋ยวจอดก่อนเดี๋ยว หยุด แตกกันโอ้ย หยุดบ่หยุดมันบ่หยุดรถทัวเมืองบ่เมียนบ่เมียนกะคักกับเบิ่งทรงเดี๋ยวรถจอดทีมไปพุ่นเอาไหมยังว่างั้นเบิ่ง เขาใส่หมวกแล้ว อ๋อมองนี่เสียเอ้ย หัวกะมาหามึงเอ้ยเอาไหม ขึ้นเฮ้ยมันสิลงแล้วลบไปลบอ๋อลบ ลบได้ลบนี่ลบบ่ได้กินกูดอก นะบ่ได้กินกูดอกมึงนั่นเดี๋ยวไปใส่มาดิมองรถบ่เฮ้ยมาลงมาโดนลบมาจ้อย นี่โอ้เฮ็ดเวลาได้เลยนะพอส่งเราของมา โอ้ยไปไหนดูกูเนาะเฮ้ยโดนเฮ้ย นี่จากการคำนวณตะกี้แล้วจะมีจุดปลอดภัย 100% อยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมยืนให้ดูนี่เบิ่งเด้อนี่บ่ถือกูดอกเห็นปะนี่เรียกจุดปลอดภัย 100% เบิ่งบ่ต้องไปใส่เด็กก็บ่ถือ เป็นไง มันมีช่องโหว่อยู่ผมมองเห็นแล้วล่ะตาผมนี่มองในหัวนี่น้อยนี่บอกเลยว่าโอ้ยดวงตาอันมืดมิด อะไรบ้างเอาเต็มที่ นี่นอนทะเลตัวเต็มบ้าง นี่ตัวใส่ดถอยมาหวังเกานี่ใช่มาถึงเกือบไปซื้อดักได้จะสวยดักมึง <laughs> เอาโดนไปได้ล่ะ เฮ้ยมันมีเกาะไปบ่เห็นบ่บ่แมนคือเก่า ลบเว้ยเดี๋ยวโดด เฮ้ยลบ โอ้ยเริ่มเยอะเริ่มถี่ขึ้นมาแล้วว่ะเริ่มหนักหน่วงหนักหน่วงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเกือบโดนโอ้ยเรียนซ่าเลยกูเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเบรกเรียนไปทางไหนว้ายบางทีก็มีลบจุกได้ โอ้ยเดี๋ยว นี่อยู่มุมเลยมึงกรุณาเข้ามุมครับนี่ มาแม่มาโหลด เต็มที่แล้วมึงเด้อ เออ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 โอ้ยบ่ถือกสบายใจเด้อกูบ่ถือกกับเอแล้วมาเด้อเด้อเด้อ บอกมีรถพังนั้นแม่นรถเฮาบ่แม่นรถ เอา คำแล้วคำแล้วเดี๋ยวส่งของก่อนสวัสดีครับเอ้ยโซรูมบ่อันนี้อีหยังนี่อันนี้คือหยังครับจะ อ๋อเปลี่ยนสีรถ อ๋อแต่งลวดลาย นี่ อ๋อเรียกรถออกมาเดี๋ยวอันนี้หยังนี่เดี๋ยวอันนี้คือหยังโอ้อ๋อ skin เดี๋ยวบางมีเหรอเขาไม่อยู่บ่เขาไม่อันจะจรวดอยู่บ่อันบางไงได้จรวดนี่มีอยู่บ่รถจะรถอันนี้ก็รถเฮ้ยเขามีรถคันใหม่บ่นี่รถส่งของคันใหม่บ่โอ้ตัวลาใส่โอ้ โอ้สมบัติหมอกระสุดกับสุดกับหมวกกูแท้ว่ะคันนี้ก็ได้ คือคันนี้คืออยู่ไปก่อนมานี่เอาไป เดี๋ยวหามองไปก่อนว่าได้เอาหน่อยมาเห็นถอยแล้วกู ปีดทับกูทับคน เอา โอ้ ระยะทางเพิ่งออกมา โอ้ย32 เมตรมึงไงเงือบเลยแล้ว ได้คือเก่าแหละได้ละนี่ได้คือเก่าแหละนี่ โอ้ยหามึงไงไปมีของวันนี้ก็มีเดี๋ยวบอกเอามองหันกันมันมีเครื่องหมายเสด็จอยู่ไปเอากันขออนุญาตได้ครับโอ้ลมแห้งแถวนั้นลมแห้งของใจเบิ่งจับเนี่ยมับมีแต่รถเว้ย โอ้ยอนาเพื่อใดสิเอาเบ็ดตกปลาเดี๋ยวบ่แม่นกระโดดยกขึ้นก็อี จะเอ้ยไกลโอ้ยห่างมางบดแล้วกูขอลูกค้าทาเขาเดียวครับเอาขึ้นหลังรถก่อนมับนั่นอยู่ซื่อๆเด้ออย่าตีงคีงนะโอเคบอกคอนขึ้นรถติดพุ่งจักหน่อยนะ จะใส่ทั้งไหนโอ้ยสมาส่งใกล้เทปะนี่กันยางมาหากันรถใส่กูไงเลย ติดขี้หิน เฮ้ยมีปูยักษ์ปูยักษ์ เฮ้ยปูตัวบางไงเลยบางหัน มีคนพ่อคนแม่ปูเดี๋ยวโอ้เสียงคลื่นสาด เดี๋ยวโอ้ยคือมันบอกให้เราสู้ๆนะมาได้ ติดโดดเอากันมาเดี๋ยว ยกขึ้นยกทั้งหลังเนี่ยนี่ไงกล้ามแขนเป็นไงล่ะโอ้ย สิ่งว่าพ่อมากู ทิมไป กระโดด ออกมาบัดเอาโต เฮ้ยพี่ลาบ พี่ลาบสวัสดีครับพี่ลาบขอจับได้บ่เย่น้องปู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 จับเนี่ยยังเนี่ยปลาไม่ยัง ยกขึ้น โอ้โตเขียวเดี๋ยววะเอาเดี๋ยวมีคลองมองนี่เอาทีมนี่กันเด้อเมียนเรือบ่เนาะบัดตอนนี้เนาะสวัสดีครับน้องปูโอ้นกเสียมาหลายแท้เนาะเอาเบิ่งเนี่ยมับ เอาโอ้ ส่งอะไรเดียว โอ้ เอาโอ้เอาถังบักใจ มันบ่ไงปานใดดอกอย่าเรียนตับอ้ายว่า ลบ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  ตรงขึ้นติด มันติด ระเบิดระเบิดระเบิดเร็ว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 มันสิแตกบึ้มข้าเฮี้ยนกูได้เลยลงเรือบาดอ่ะ จะ โอ้ยกขึ้นยกขึ้นก่อน มับนี่เด้อตกน้ำตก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 ว้า เอาเจ้าของอยู่บ่เอาหมวกเสียเลยโอ้ยหมวกเสียเลยแฮม เอาปลาเอาแต่ปลาไปน้ำลูก มาไปน้ำกันเข้าไปน้ำกันโอ้ มึงสิบินไปใส่แต่ได้ปลามาแม่มันนี่มันนี่มันนี่ ไปน้ำกันเนี่ย ไปน้ำอายก่อนเดี๋ยวผมจะเอาน้องปลาไปน้ำ ปลาเข้าไป ไปน้ำกันไปน้ำอาย อยู่ทั้งบกมันสิแห้งต้องลงน้ำนะอายตัวนั้นมา อยู่ซื่อๆด้วยล่ะ สวยสวยพร้อมแล้วทุกคนเด้อ โอเคสิขาพร้อมจ้าลกดาวเรียบร้อยแล้วสิขากูเรียบร้อยแล้วสิขาเดี๋ยวสิขา เอา <laughs> เอาไม่จับปูเดี๋ยวว่าเดี๋ยวอยากจับปูเนี่ยขอดักจับเดี๋ยวว่า เดี๋ยวมันจะขึ้นมาใหม่มันบ่มาสิจับบังนี้ละขึ้นมาบันขึ้นมา ขึ้นมาแม่ขึ้นมาแม่มาแม่มาทั้งพี่ เอา มันหลอกกันเดี๋ยวมาทั้งพี่มาเดี๋ยวมาทั้งพี่เร็วๆทาอยู่ ขึ้นมาขึ้นมาก่อน จับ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 โอ้ยต่ำ โอ้ย โอ้ยปูรีบอีปีอีปีอีปีโอ้ยอีปีแสบหลาย <laughs> นี่เอาไม่มาถังได้เลยนะนี่คือถังดับเพลิงนะเอาสิเอาไป มา โอ้ยมันลบเด้มันจับบ่ขึ้นเดี๋ยวอุ้มบ่ขึ้นแนวใดมัน ติดพุ่งบ่เดี๋ยวขอจับไม่ก่อนมับ ยกขึ้นเฮ้ย เฮ้ยตกตกตกลงน้ำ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 โดดขึ้นโดด ทางยกขึ้นกระโดดพร้อม ไปครับไปครับไปเร็ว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  ติดติดติดของขาสมกู โอ้ยโอ้ยเสาโอ้ยเสาไม่ลบลบก่อน กระโดดนี่ สวยสวยพอดีเลย ลบลบ อันโอ้ยมาขวางหน้าขวางตาสิครับออกขยับไปบักละถอยไปก่อนจับ ไปเลยเด้อไว้แม่น้องปลาทายมีได้น้องเด้อไอ้เร็วบอลเร็วบอลลงมาแล้ว โอ้ยเครื่องมันแรงเครื่องมันแรงขอโทษทีนี้เอามาปูตามกูอีกแล้ว โอ้ยเดี๋ยวขึ้นลุกขึ้นไหมเดี๋ยว เฮาสิโซความปลาเยโพนะโปเยเพอร์เฮ้ยโปเยเพอร์เอ้ยไม่ใช่ โปเพเยอร์แก่กับพิษอีกกู เอาเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวลุงขอ ยกไปก่อน รอบที่342
วิ่งวิ่ง ตาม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 โดดไปนี่ ผมว่าผมต้องจับไป อันนึงแล้วก็จับมองนี่ แล้ว บรรลุแต้บัดนี้แหละเสร็จกูแต้ มันยังทั้งหน้าบักหลามบ่พี่ว่าบักหลามบ่เดี๋ยวมีอยู่บ่ ไปเด้อครับเด้อไปส่งเลยนะครับจวดครับไปเลยเด้อจับไปครับบรรลุมือ วู้ฮู้ พัสดุมาส่งแล้วครับเป็นพัสดุมาส่งครับพี่ครับขึ้นเครื่องไปเลยว้าย เดี๋ยวฝามันเปิดของมันเปิดเอา มาใส่บัตรเลยเอา เรียบร้อยเลยของระเบิดแตกคามือไปเลยแหละเมื่อกี้เนี่ย มามองใดนี่ กินหอดจังเว้ย นึงเอ้ยกินหอดตอนนั้นขึ้นป่าไปเลยเดี๋ยวพังกันยังเนี่ยไปพูด ถังยังนะถังยังนะเดี๋ยว ลงแล้วเด้อพี่น้องเด้อเอ้ยไก่ลงน้ำลงน้ำมันจะเพื่อ ทั้งพ่นส่งมาได้ทั้งพี่ทั้งก็ได้ยังเอาถังมาอีกเด้อมึง โอ้โห ถังยิ่งกว่าเดิมอีกรอบนี้ มาที่ไปส่งใหม่ขอแก้ตัวครับการขนส่งทางน้ำไว้ใจผมได้นี่เดี๋ยว โตผิดเดี๋ยวเขาจะปล่อยมือหนึ่งนะตัวเองนะปล่อยมือทางซ้ายมือแล้วก็หันหน้าทางนี้แล้วก็จับ จวดโอ้โห600 เมตรได้ไม่มีปัญหา ไปแล้วครับผม เดี๋ยวทางหน้าขึ้นได้เป็นวะ อันเดเจิดน้องเจิดกูมาอีกแล้วไปเอาไป เอาเดี๋ยว มันสีได้ของบ่ได้ลูกค้ากูก็ได้ เอาไหมครับพัสดุมาส่งเด้อ ยกขึ้นก่อนโอ้ยไงข้อหักสมกู โดดขึ้น ระเบิดมันถูกอันไหนไปซูนคีกมาดอก ไม่เข้าใจเลยจริงๆนะว่าโอ้ยตดเตียอีกกู โอ้ยว่าเบามือเลยดิเบามือนะเราต้องอย่างระมัดระวังนะ เบาๆเบาๆไว้แล้วก็ จับ ไปบ่คืนแม่งแล้วทั้งนั้น สิ่งก่อนสิ่งก่อนสิ่งก่อน สนิทสบายสบายบ่ยากบ่ยาก โอ้โห มาครับมาฮอดหมองแล้วครับผม เดี๋ยวห้องซาซาผ่อนคันเร่งผ่อนคันเร่งซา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 ไอ้ยจะไปไงหลบนะไปไงโอ้ยสุยกระเจ้าโอ้ย โอ้ย เดี๋ยวถอยหลังเดี๋ยววะเดี๋ยว เย็บยกขึ้น จับถังขึ้นมาจับว่าแม่สิจับพุ่นจับถังโอ้ยแขนมันว่าสามารถขี้กันแขนกูก็ได้เร็ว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 เอาออกยกขึ้นตั้งแต่เรากูบัดนี้เอา ไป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 ทีละเบิดเบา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  ติดหยังครับหยังของเขาเดี๋ยวโอ้ตัวไปยกขึ้นยกแมนมาละครับของดีมาสดนะครับพ่อไงครับนี่พลังงานเชื้อเพลิงนะโอ้มาหันเกิดไม่ต่ำเจ้าเนาะเอาส่งก่อน เอาพวกเขาอีกยกขึ้น ยกขึ้น ยกทั้งหลังโอ้ยทั้งหน้ากับมาส่งดีๆแล้วกูน้อย กระโดด ลบออกมาดิ เรียบร้อยได้เว้ย อุ้ยเดี๋ยว พ่อไงเจ้าเอ๊ะมันคือเป็นรถคันนี้เดี๋ยว โอ้เครื่องบินบอกได้เบิ้งดูล่ะเป็นจังไดเนาะ มันที่ขึ้นฟ้าได้บ่ อุ้ยอุ้ยอันนี้อหย่างเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวา ตกใจตื่นเต้นสะเดือที่โต๊ะเตียกสะเดียวไว้ โอ้ยว่างันมันเรียบร้อยเลยเขาเลยขึ้นฟ้าแล้วระเบิดปุ่มแล้ว
โอเคครับยังไงไม่ได้ตัดจบเพียงที่นี่ก่อนเลยกันนะฮะหากใครถูกใจชอบใจกันฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยกันอย่ามีเกมนี้เพื่อไงซาลีนักส่งของต่อก็คอมเมนต์บอกด้านใต้ได้เลยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกินไก่ทอดอย่าลืมทอดไก่กินสวีดาสวัสดีทุกคนครับ